นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสพรรคก้าวไกลพร้อมกับคณะเข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลยกเลิกกระบวนการพิสูจน์ความทุกข์ยากของประชาชนที่เป็นแรงงานนอกระบบและมีการเร่งรัดการจ่ายเงินเยียวยาของประชาชนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแบบถ้วนหน้าให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้โดยนายณัชชาได้กล่าวว่าจากการที่รัฐบาลประกาศมาตรการดูแลเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระยะที่สอง หนึ่งในมาตรการดังกล่าวคือการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานนอกระบบ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเฉียบพลันจากมาตรการของรัฐบาลโดยกระบวนการการพิสูจน์ความทุกข์ยากของประชาชนนั้นได้ล่วงเลยไปเกือบหนึ่งเดือนแต่รัฐบาลสามารถช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มเป้าหมายได้เพียง สี่จุดสอง ล้านคนจากทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนซึ่งยังมีประชาชนอยู่ระหว่างการตรวจสอบและอยู่ระหว่างการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมกว่า สิบ ล้านคนซึ่งกระบวนการพิสูจน์ความทุกข์ยากของประชาชนนั้นจะทำให้การช่วยเหลือเยียวยาเกิดความล่าช้าจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จากที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเรื่องของหลักการการขยายกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับการเยียวยา ห้าพัน บาทจากเดิม เก้า ล้านคนเป็น สิบสี่ ล้านคนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเพื่อให้ครอบคลุมผู้ที่มีรายได้มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลประกอบการการเกษตรหรือนักเรียนนักศึกษาแต่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปหรือประกอบอาชีพอิสระเป็นอาชีพหลักซึ่งเท่ากับว่ารัฐบาลได้มีวงเงินในการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเป้าหมายได้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นพรรคก้าวไกลจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ยุติกระบวนการพิสูจน์ความทุกข์ยากของประชาชนที่ทำให้การช่วยเหลือเยียวยาล่าช้าพร้อมกับเร่งรัดการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแบบถ้วนหน้าให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ครับ
สถานการณ์อย่างนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่รัฐบาลจะมาเก็บข้อมูลความจนของประชาชน ไม่ใช่สถานการณ์ที่รัฐบาลจะต้องมาหาข้อมูลความทุกข์ยากประชาชน แต่วันนี้ในแต่ละวันคือความเสี่ยงหายความเสี่ยงการเสียหายประชากรไปในแต่ละชีวิต วันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพิสูจน์ความทุกข์ยากแล้วครับ นี่คือแถลงการอีกฉบับของพรรคก้าวไกล พวกเราทำงานลงพื้นที่ทุกวันรับฟังปัญหาทุกวัน รับฟังข้อมูลทั้งน้ำตาทุกวัน